ความสำคัญและความจำเป็นการจดสิทธิบัตร หากเอ่ยถึงสิทธิบัตรหลายคนอาจจะพอรู้จักกันบ้าง แต่พอจะทราบไหมครับว่ามันคืออะไรสำคัญอย่างไร และจำเป็นอย่างไร เรามาทำความรู้จักกับสิทธิบัตรกันนะครับ สิทธิบัตรคือหนังสือสำคัญที่ออกมาเพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์การออกแบบผลิตภัณฑ์ สิทธิบัตรยังเป็นทรัพย์สินทางปัญญาประเภทหนึ่งเกี่ยวกับการประดิษฐ์คิดค้น สิทธิบัตรมี 3 ประเภทนะครับ คือ 1. สิทธิบัตรการประดิษฐ์ 2. สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ และ 3. อนุสิทธิบัตร พูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ สิทธิบัตรคือการประดิษฐ์คิดค้นเครื่องมือเครื่องใช้ หรือสิ่งของที่อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน เช่น การประดิษฐ์รถยนต์ ทีวี ตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่น คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ หรือการออกแบบรูปร่างรูปทรงผลิตภัณฑ์ต่างๆ การออกแบบลวดลายหรือภาชนะบรรจุภัณฑ์ต่างๆ เช่นถ้วยกาแฟ น้ำอัดลม เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของสินค้านั้น และไม่ให้เหมือนกับสินค้าของคนอื่น จะเห็นว่าสิทธิบัตรเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆนะครับ เช่นรถยนต์ที่คุณขับไปทำงานทุกวัน รถยนต์ของคุณก็เป็นสิทธิบัตรการประดิษฐ์ เป็นได้ทั้งสิทธิบัตรการประดิษฐ์และสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ ผมขอแนะนำนะครับ ถ้าคุณประดิษฐ์คิดค้นอะไรขึ้นมาก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ที่คิดว่าสามารถขายสร้างกำไรได้ หรือเกิดประโยชน์ต่อคุณและคนอื่นๆ คุณต้องนำไปจดสิทธิบัตรต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อปกป้องสิ่งประดิษฐ์ของคุณไม่ให้คนมาลอกเลียนแบบได้นะครับ กฎหมายจะให้ความคุ้มครองสิทธิบัตรต่อเมื่อได้นำสิ่งประดิษฐ์ไปจดทะเบียนสิทธิบัตรต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญาและได้รับหนังสือรับรองมาแล้วเท่านั้น คุณจึงจะมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการผลิตใช้ขาย มีไว้เพื่อขาย เสนอขาย หรือนำเข้ามาในราชอาณาจักรซึ่งผลิตภัณฑ์ตามสิทธิบัตรนั้น เมื่อคุณได้คิดค้นสินค้าที่แปลกใหม่ และเป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ คุณเป็นคนผลิตเจ้าแรก แล้วเกิดขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าโกยกำไรมหาศาล แต่คุณดันไม่ได้ไปจดสิทธิบัตรเพื่อยืนยันว่าคุณเป็นผู้คิดค้นคนแรก แต่อยู่ดีๆ ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ก็ดันมีคนมาลอกเลียนแบบสินค้าของคุณ แล้วนำไปจดสิทธิบัตรก่อนคุณ อย่างนี้แล้วคนที่ต้องเลิกผลิตคงต้องเป็นคุณ และคนที่เอาสินค้าของคุณไปจดสิทธิบัตรสามารถฟ้องร้องคุณได้อีกต่างหาก ถึงแม้ว่าคุณจะไปสู้คดีในชั้นศาลว่าคุณเป็นคนคิดค้นคนแรกก็ตาม แต่คุณต้องเสียทั้งเวลา เสียโอกาสทางธุรกิจ เสียประวัติ เสียเครดิต โดยเฉพาะเสียค่าทนายที่แสนแพง และคุณต้องหัวเสียกับการเป็นจำเลยอีก แบบนี้มีแต่เสียกับเสียนะครับ จะดีกว่าไหมเมื่อคุณได้คิดค้นหรือประดิษฐ์อะไรก็ตามเป็นคนแรกที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน และที่สำคัญสามารถสร้างมูลค่าได้ คุณต้องนำสิ่งประดิษฐ์ไปจดสิทธิบัตรต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับ เพราะเมื่อสินค้าของคุณได้แพร่หลายออกไปแล้ว แน่นอนว่าคงต้องเกิดการลอกเลียนแบบ แบบนั้นแล้วคุณสามารถเอาผิดฟ้องร้องเรียกร้องค่าเสียหายทั้งทางแพ่งและทางอาญาได้นะครับ เพราะกฎหมายกำหนดว่าผู้ใดผลิตใช้ขายมีไว้เพื่อขาย เสนอขาย หรือนำเข้ามาในราชอาณาจักรซึ่งผลิตภัณฑ์ตามสิทธิบัตรนั้น โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ทรงสิทธิบัตรต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 400,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ขั้นตอนการจดสิทธิบัตรเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากครับเพราะต้องเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการประดิษฐ์เยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะข้อถือสิทธิ์ที่จะต้องเขียนให้รอบคอบรัดกุมในข้อกฎหมาย เพราะข้อถือสิทธิ์ไม่รัดกุมแล้ว คุณจะฟ้องร้องคนที่ลอกเลียนแบบสินค้าคุณได้ยากนะครับ คุณต้องมีมืออาชีพคอยช่วยเหลือแนะนำและเป็นที่ปรึกษากฎหมายเฉพาะด้านสิทธิบัตรให้กับคุณ ถ้าคุณสนใจจ้างทนายจดสิทธิบัตรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมคลิกใต้คลิปนี้นะ